ทุกคนผมเจอ Evil Wave อีกแล้วเนี่ยเจออีกแล้วทุกคนเจอ Evil Wave อีกแล้ว เย้ครั้งที่ 4 แล้วทุกคนครั้งที่ 4 แล้วเย้ ครั้งที่ 4 ในชีวิตผมแล้ว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครั้งที่ 4แต่เป็นครั้งแรกที่ฆ่ามันได้ ครั้งที่ 4 ในชีวิต มีใครเคยเจอท่าผมไหมครั้งสี่รอบมีใครเคยเจอไหม สี่รอบอะ บางคนเข้าหา ยากมากเลยนะกว่าจะได้ สี่รอบผมได้แล้ว ก็รู้สึกดีใจมากเลยเนาะทุกคน ดีใจดีใจ เล่นดูเลยดู Evil Wave มันจะยากขนาดไหนทุกคน ผมก็จะ save ประมาณนี้เล่น hard ไม่ตั้งใจไม่ได้ถ่ายคลิปหรอกแค่จะมา ทำภารกิจจะฟาร์มเพชรเฉยๆ เผื่อจะไปถ่ายจะเก็บเพชรไว้ซื้อกล่องสุ่มจะได้เอามารีวิวให้ทุกคนดู เนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วมันเจอ Evil Wave อยากรู้มันจะยากขึ้นประมาณเท่าไหร่นะ เออ ผมอยากรู้ว่ามันยากขึ้นเท่าไหร่ เสียงผมก็จะแหบๆหน่อย ช่วงนี้เทศกาลวาเลนไทน์เนาะที่ บ้านผมก็มีจัดเทศกาลเพลงดังมากเลย เดี๋ยววันที่ 16ผมก็จะเต้น ด้วย ผมเต้น ผมเต้น ผมชอบเต้นแฮะ ตายซะเถอะบอสทอยเลย ก็ผมจะทำคลิปยาวหน่อย ผมไม่ได้ตั้งใจมาถ่ายคลิปเลยนะจริงๆจริงๆผมตั้งใจมาฟาร์มเพชรเนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจมาถ่ายคลิปเลย อันนี้เรื่องจริงที่ผมสาบานได้ เออแล้วอย่าลืมฝากติดตามช่องผมด้วยนะใครติดตามช่องผมแล้วขอให้มีแต่ความสุขมีแต่คนรัก ขอให้เรียนเก่งๆ อยู่ดีๆเจอ Evil Wave อีกแล้วครั้งที่ 4อุ้ยใครเจอเยอะเท่าผมไหมนะ คงไม่มีหรอก ผมเก่ง ผมไม่มีใครเท่าผมหรอก ผมเก่ง ไม่เดี๋ยวคนบอกผมโม้เจอ Evil Wave มา3ครั้งนี่ครั้งนี้ครั้งที่ 4หลักฐานแล้วหลักฐาน เออแต่ครั้งแรกถ่ายไม่ทันจริงๆเลย ครั้งที่ 2ครั้งที่ 3เหมือนจะถ่ายทันมั้ง ก็มีคลิปลงไว้อยู่ ก็เดี๋ยวดูได้เลย โหสับยับมากสับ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  สับยับเกินไหมพี่ชาย เอ้าผมอัพตัวฟาร์มเงินนะ เอาอีกแล้วผมอัพตัวฟาร์มเงิน โอ้ไม่ดีเลยนะทุกคนเนาะเนาะเนาะ โอเคแล้วก็ผมจะวางกิจเพิ่มอีกตัวหนึ่ง ไว้ตรงนี้ ว่ากิจนี้วางอยู่นู่นใช่ไหมถ้าเราไว้ตรงนี้ก็น่าจะได้อยู่แหละ อุ๊ย ใจวิวเบียบอะ อยากอวดอีกสี่รอบแล้วทุกคน โอ้โหอันนี้แบบ ถ่ายสดๆร้อนๆตอนไม่ดู สามทุ่มสิบแปดอะ โอ้ย โคตรตังเลยห้อยห้อยหอยย่างหอยยะ โคตรตึงโคตรตึง จริงๆไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดอะ นี่ผมไม่รู้นะเปอร์เซ็นต์มันออกเท่าไหร่ผมเจอสี่รอบแล้วอะใครรู้บ้างเปอร์เซ็นต์มันออกมาเท่าไหร่ยังไงช่วยบอกผมได้ผมไม่รู้เลยมันบอกเปอร์เซ็นต์ออกยังไง ผมไม่รู้อะผมเจอสี่รอบแล้วเขาบอกว่าหายากนักหนาไม่จะยากเลย เขาโกหกเนาะโกหก อย่าไปเชื่อคนนั้นโกหกเก่งเนาะ มีแต่เพื่อนโรงเรียนเขาบอกว่าเขาเก่งสุดและ สุ่มได้แต่ของดีๆวิเวฟก็เจอแล้วหนึ่งรอบผมอะเจอมาสี่รอบผมยังไม่อยากโม้เขาบอกว่าผมโกหก ผมถ่ายคลิปไว้ในช่องเขาบอกไม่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 เชื่อไม่เชื่อ ผมคิดว่าทุกคนคิดว่าเพื่อนผมเป็นนิสัยแบบนี้ ขี้อวดไหม ขี้อวดจริงนะ มันบอกว่ามี100,000 Robux ทั้งๆไม่เคยเติม Robux มันมั่วมากเลย ทั้งมันบอกมี100,000 Robux ทั้งๆมันไม่เคยเติม Robux อะ ทุกคนคิดว่า อุ้ยนี่ผมตัดเซตแบบนี้รู้จะผ่าน hard ได้ไหมแถมยังจะมาเจอ Evil Wave อีก โอเคคิดแล้วก็ปวดหัวเลยนะ คิดแล้วปวดหัว เราจะได้คาเมล่าเพิ่มเลยแล้วกันนะทุกคน นี่โคตรเท่ หล่อเท่จัดเลยหล่อเท่หล่อเท่ ตีท่อมาก อัปเกรดให้ถึง ขั้นที่อะไร speaker ถึงขั้นเท่าไหร่วะ ขั้น5โอ้โหไม่ถึงขั้น5หรอก ต่อไป6,000ทุกคน อัพ6,000ให้เสร็จก่อน แล้วก็อัพตัวฟาร์มเงิน กี้ผมแม่ผมเรียก ผมก็เลยหยุดคลิปแป๊บหนึ่งผมปิดเสียงแป๊บนึง แม่ผมเรียกใช้เฉยๆและไม่มีปัญหาแล้ว นี่ A O U มาA A O E A O U อะไรวะผมไม่รู้ มั่วเนาะมั่วมั่วผมมั่วมั่วมั่ว เอ้ย เวฟ27แล้ว ทุกคนเชื่อไหมว่าเพื่อนผมมันบอกว่ามันเล่น Blox Fruits ใช่ไหมมันสุ่มได้ผมคิซึเนะผมสุ่มได้คิซึเนะมา5รอบผมบอกสุ่มได้5รอบเขาก็ไม่เชื่อเหมือนเดิมนะทุกคนแล้วรู้เปล่า แล้ววันต่อมานะ ผมไปสุ่มให้เขาดูแล้วแต่คิซึเนะจริงๆผมบอกว่าดูนะจะได้ผมมังกรแต่ได้คิซึเนะเขาบอกอุ้ยเวอร์เวอร์แล้วเขานี่ครั้งที่6ของเราแล้วเขาไม่เชื่อหรอก ครั้งแรกละมั้ง น่ะครับเป็นประมาณนั้นแหละ แล้วตอนเล่น Toilet Tower Defense ผมสุ่มแค่ 1,500 ผมได้กอลลี่เก่า มา2ตัว เขาอ่ะไม่เชื่อผมอีกทั้งเขาก็นั่งอยู่กับผมนั่งดูอยู่กับผมเลยเขาก็ไม่เชื่อผมนะแต่พอวันต่อเดือนต่อมาผมสุ่ม4รอบได้มิติ เขาก็ไม่เชื่อผมอีกแล้วเขาก็นั่งอยู่ใกล้ๆเขาคิดว่าซื้อคนอื่นมาผมยังไม่ได้ซื้อเลยผมมีเงินที่ไหนว่าผมไม่ซื้อไปซ้ำนะทุกคนนะ เพื่อนผมก็ชอบมั่วเลย ผมขอปิดเสียงไปแล้วกันนะเสียงมันดังมากเลย เดี๋ยวมันเริ่มจะแหลกแล้วก็จะหลุดเกมไปเนาะ เนี่ยอันนี้เล่นมา9 นาทีแต่คลิปถัดอ่ะประมาณ7 นาทีกว่าละ7 นาทีประมาณ40เนาะ ประมาณนี้ ที่ผมนับอะ เปิดเสียงได้ป่ะเสียงมันดังมากทุกคนเบาเสียงเบาเสียงเบาเบาเบา โอเคได้คาเมล่าตันแล้วต่อไปเราต้องวางพี่เทเพิ่ม วางพี่เทให้ตันก่อน อัพขั้นสุดท้ายแล้วทุกคน พา 3,000 4 3,300 3,100 2,000แล้ว 2,500โอเคค่ะ 1,000แล้ว 1,500นะกดโอเคแต้มต่อไปวางรัดวางตัวกีฟ้าเพิ่ม โอเคตันแล้วนะรัด ตัวกีฟ้าต่อไปวางไททันคาเมลาแมนเพิ่ม ไว้ตรงนี้เลย ไว้ตรงนี้ดีกว่า แล้วก็อัพ เยอะๆผมอยากรู้ว่า Evil Web มันจะเล่นยากไหมเพราะแต่เขาบอกว่าถ้าเล่น Evil Web ผ่านนะมันได้เงินเสริมด้วย ตอนนี้กิจกรรมมันจะหมดไปแล้ว มันก็มี ผ่านแล้วมันได้ แต่มันจะ จบแล้ว น่าจะหมดแล้วแหละ น่าจะ ผมว่าหมดแล้วมั้ง แต่ว่าก็มีอยู่ข้างล่างนะ แล้วก็มีอีก อันนั้นหรือไม่ก็Evil Wave อาจจะหมดไปแล้วก็ได้เพราะว่ามันไม่มีถ้าเรามี Evil Wave หาแล้วมันจะได้มันไม่มีแล้วอ่ะ ก็บอกว่ามันน่าจะหมดไปแล้วแหละอุ้ยผมปิด auto skip ก่อนกลัวหลุดมาก โอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมช่วยกันสตาร์ทอย่างดีเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไปต่อ ไปผมจะไม่อัพให้ตันนะอัพไปมันเปลือง เพราะตอนนี้มันก็จบแล้ว เพราะครั้งแรกผมก็มีวง AOE แล้ว วง45นี้วง60ใหญ่กว่าเยอะเลย อันนี้วง AOE ด้วยติดเลนเลย ผมอยากรู้ว่าไอ้สติกเกอร์มันติดเลนไหมเนี่ย ผมไม่เคยเล่นเลย ใครที่ดูช่องผมแล้วก็ติดตามด้วย กดติดตามช่องเพื่อนผมด้วยนะ แต่ผมไม่บอกหรอกคุณนะถ้าคนติดตามผมน่าจะรู้แล้ว ผมก็ลงคลิปพยายามลงคลิปอยู่ตลอดวันไหนไม่ว่างก็จะไม่ได้ลงวันไหนบางทีไม่ได้ว่างเป็นเดือน 2-3 เดือนก็มี ก็อดใจด้วย ผมแนะนำถ้าทุกคนเบื่อเบื่อไม่อยากดูช่องผมแล้วไปดูถังซานอะ มันมี spoil ถังซานอยู่ไปดูช่องนั้นช่องนั้นช่องนั้นช่องไหนก็ได้แหละที่ spoil ถังซานนะ โอ้ยผมชอบดูมากเลยมันฟินมาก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 ตอนนี้ผมดูถึงภาค2ตอนที่ เหมือนจะเป็น26 25 26เนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้ ดูเยอะมากเลยนะ ภาคหนึ่งก็มี300กว่าตอนแล้วทุกคน แต่ผมอยากให้ไปดูภาคหนึ่งเหมือนกันนะ สนุกเหมือนกันนะภาคหนึ่งก็สนุก ไม่เชื่อผมมั้งมันต้องเชื่อแล้วแหละ ผมรับประกันขนาดนี้มันต้องเชื่อเรามั้ง มันต้องเชื่อบ้างแหละเนาะเนาะ มันต้องมีคนเชื่อผมบ้าง ผมเชื่อมันก็ต้องมีคนชอบตามผมแหละ บางคนก็บอกว่า แบบดูหนังซานแล้วมีจินตนาการลับเลิศไม่จริงอ่ะผม ขึ้นแหละ ดูแล้วสติผมหายอ่ะบ้าติดตาม เรียกง่ายๆผมบ้าตาม ผมติดเลยเนี่ยผมบ้า ถึงขั้นจะวาดรูปที่โรงเรียนแล้วแหละวาดรูปเล่นมัวซัวตัวเหลืองเหลือเกิน สกปรกก็สกปรกแอะแอะมากเลยแอะแอะมากโคตรแอะแอะเลย แอะแอะมาก มากดแล้วก็ skip ยาวๆ โอ้เลือดอุ้ยยังอย่าโอ้อย่า stun ผมมาผมหมดด้วยครับอย่า stun ผมนะ แล้วเขาบอกว่า Evil Wave เลือดมันจะเยอะขึ้นแล้วมันจะออกมาเยอะขึ้นนะ wave 48เดี๋ยวผมจะปิดและเดี๋ยวผมวาง เดี๋ยว48เดี๋ยวผมจะลบตัวออกรอ48ก่อน48ลบออก1ตัว2ตัว3ตัว วาง Titan Camera เอ้าวางผิดที่ โอเคได้แล้ว อัปเกรด ถึงอัปเกรดไม่ตันก็เล่นได้เหมือนกันแหละ แต่ผมจะอัปเกรด Titan Camera เพราะว่ามันโหดแล้วก็แรง ตอนนี้มีวงเอก็อยู่แล้ว แต่ทำไมเลเซอร์มันยังยิงไปอยู่ bug แหละ bug แหละมั้ง wave 50แล้วมาถึง wave 50แล้ว ผมวาง นี่ skill เพิ่ม ผมวาง skill เพิ่ม โอเคบอสออกมาแล้ว หรือจะผ่าน โอเคครับอุ้ย ได้เพิ่ม 1,000 หน่วย10 ร้อยพัน ว้าว ว้าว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 หวานเจี๊ยบหวานปากครับ ทีนี้หวานปากผมเลย ดูงี้เล่น Nightmare ดีไหมนั่นแต่มันอาจจะไม่เจอก็ได้นะ เอ้ยโชคดีเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้านะ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายคลิปทำ ฟาร์มาส ผลฟีนิกซ์ ผมดูก่อนอันนี้สุ่มอะไร ผมสุ่มกิจเหรอ ไม่เอาไม่เอา งั้นผมเนี่ยภารกิจที่ผมต้องทำวันนี้มีประมาณนี้แหละเนาะทุกคน นี่งั้นผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ